You and I is what the light when after like 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมกร k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงวง IVE นะครับกับเพลงใหม่ล่าสุดที่เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อสี่โมงเย็นของวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสอง เดือนสิงหาคมนั่นก็คือ After Like นั่นเองนะครับ IVE ได้มีการ comeback อีกครั้งกับเพลงใหม่ล่าสุดอย่าง After Like นะครับแล้วก็ได้ปล่อย MV ออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยในตอนนี้ ซึ่งก็ถือว่าเพลงเนี่ยถูกหูแล้วก็ฟังง่ายฟังสบาย เป็นเพลงที่ย่อยง่ายมากๆเลยนะครับเป็นตามสไตล์ของ IVE เลย เป็นเพลงที่มีความโตขึ้นของสาวๆทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทำนองของเพลงสไตล์ของเพลงรวมไปถึงสไตล์ของสาวๆทั้ง หก คนในวง IVE เลยทีเดียวเรียกได้ว่าการกลับมาครั้งนี้นะครับก็สมความปังมากๆ แน่นอนเลยนะครับว่าเพลงนี้นั้นจะกลายเป็นอีกหนึ่งเพลงของ IVE ที่จะฮิตมากๆ แล้วก็ต้องเกาะชาร์ตได้ยาวแน่นอนเพราะว่าเพลงเนี่ยฟังง่ายๆมากๆ และแถมยังสามารถฟังได้เรื่อยๆนะครับไม่มีเบื่อเลย การดีไซน์เพลงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าทำออกมาได้ดีมากๆจริงๆ เปิดตัวเพลงมาเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจมากๆแล้วนะครับตัว MV นั้นเนี่ยมีความแบบเข้าไปในกล้องขณะถ่ายทำกันอยู่ แล้วก็มีการเล่นสีเล่นแสงที่ดีมากๆเลย MV เนี่ยดูแปลกใหม่มากๆนะครับถึงแม้ว่ามุมกล้องบางมุมนั้นเนี่ยจะดูเวียนหัวไปหน่อยก็ตาม แต่ว่าพอโดยรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยแล้วก็ดูน่าติดตามตั้งแต่ต้นจนจบเลยสาวๆแต่ละคนนั้นนะครับมีสีประจำตัวที่แยกกันไปอย่างชัดเจนมากๆ wonyoung ก็คือสีแดงนะครับ rei นั้นก็คือสีเขียว liz คือสีฟ้านะครับแล้วก็gaeul สีน้ำเงิน สีชมพูคือ yujin แล้วก็สีเหลืองคือน้องเล็กอย่าง leeseo นั่นเอง ท่อนร้องเนี่ยก็แบ่งกันได้ดีมากนะครับที่สำคัญนั้นแต่ละคนมีซีนเด่นเป็นของตัวเอง ไม่มีใครหายไม่มีใครจม ไม่มีใครนั้นที่ได้ซีนน้อยกว่าเพื่อนแล้วก็ไม่มีใครที่ได้ซีนเยอะไปกว่าเพื่อน MV ตัวนี้เฉลี่ย airtime ได้ดีมากๆ มีการเล่นกับกล้องนะครับที่เก๋มากๆเลย ทั้งผ่านตัว MV แล้วก็ทั้งเห็นเบื้องหลังในการถ่ายทำไปด้วยกล้องที่ใช้ในการถ่ายทำจริงๆนั้นก็อยู่ใน MV ตัวนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ที่สำคัญนะครับเพลงนี้เนี่ยมี part แรปของสองสาวสุดเก๋อย่าง gaeul แล้วก็ rei ด้วยนะครับที่มาแรปฟาดฟาดในเพลงนี้ทำให้แฟนๆนั้นได้เห็นอีกหนึ่งมุมของเพลงนี้ที่น่าสนใจแล้วก็แปลกใหม่ไปจากเพลงก่อนหน้านั้นอย่างมากๆเลยทีเดียว ที่สำคัญลุคในเพลงนี้ของสาวๆวง IVE ทุกคนนั้นก็ต้องบอกเลยว่าปังมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลุคในชุดขาวดำนะครับที่อยู่กลางๆ MV รวมไปถึงชุดประจำ MV นะครับที่เราเห็นมาในตัว teaser ตอนแรกแล้วที่แต่ละคนก็จะใส่ชุดสีประจำตัวของแต่ละคนที่แตกต่างกันไปแบบชัดเจนมากๆ แต่ก็ยังมีชุดสีขาวนะครับที่ดูเผินๆเนี่ยเหมือนจะเหมือนกันทั้งหมด แต่ว่าจะมีเครื่องประดับของแต่ละคนนั้นที่แบ่งแยกสีตามกันไป อย่างของ wonyoung นั้นก็เห็นเด่นชัดเลยนะครับกับสร้อยแล้วก็ต่างหูสีแดงที่แจ๊ดมาตั้งแต่ไกล ของคนอื่นๆเนี่ยก็มีสีประจำตัวเช่นเดียวกันนะครับก็ตัดกันได้ดีกับชุดสีขาว ซึ่งชุดนี้เนี่ยเรารู้สึกชอบกว่าชุดอื่นๆที่อยู่ใน MV เลยนะครับมันดูเหมือนกันแต่ว่าก็ดูไม่เหมือนกันดูมินิมอลแต่ก็ยังคงความคอนเซปต์ไว้ได้ดีมากๆ ที่สำคัญนั้นใน MV นะครับแต่ละคนนั้นเนี่ยสวยกันมากๆเลยเรียกได้ว่ากินกันไม่ลงเลยจริงๆสำหรับใครในที่ยังไม่ได้ดู MV นะครับสามารถเข้าไปรับชม MV ได้เลย และที่สำคัญนั้นนะครับอย่าลืมไปปั่นวิวแล้วก็ stream เพลงนี้ให้กับวง IVE กัน หลังจากนี้ไปมารอดูกันดีกว่านะครับว่า IVE นั้นเขาจะเริ่มเดินเข้าชาร์ตตั้งแต่ตอนไหน และจะพุ่งขึ้นไปอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ที่สำคัญนั้นกระแสของเพลงใหม่ล่าสุดนี้จะเป็นยังไงก็มารอติดตามกัน หากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะนำมาทำคลิปเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอน คลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ IVE กันด้วยนะครับ มารอดูความปังบทใหม่ตำนานบทใหม่ที่ IVE นั้นจะมาสร้างให้ทุกคนได้เห็นกันดีกว่า คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง